TheIconicofThonglor แล้วก็ add Official IG ของทางโครงการไว้ด้วยนะคะ Park Origin ทองหล่อนั่นเองค่ะ พูดถึงโครงการนี้สักนิดหนึ่งนะคะ เป็นโครงการที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Origin Property จำกัดมหาชนค่ะ ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์แห่งไลฟ์สไตล์เลยนะคะ กลางเมืองที่พรีเมียมทุกระดับจริง ๆ นะคะสำหรับสุนทรีย์แห่งประสบการณ์การใช้ชีวิตนะคะ ถือว่าเป็นการผสมกับผสานการออกแบบที่มีเอกลักษณ์มาก ๆ ในระดับโรงแรม เชื่อว่าทุกท่านคงจะสามารถสัมผัสได้ ตั้งแต่เดินเข้ามาในโครงการนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าใครที่ได้มาเยี่ยมชมโครงการนี้จะเห็นเลยว่าได้เนรมิตทุกช่วงเวลาสำคัญของชีวิตให้สุดพิเศษจริง ๆ เพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเขาครบครันมากนะคะ Facility ต่างๆ มากมายก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่สมบูรณ์แบบของคนรุ่นใหม่ที่อยากจะอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนทราบไหมคะ ระดับ Luxury แห่งใหม่ใจกลางเมือง พร้อมประกาศความเป็น The Iconic of Thonglor ค่ะ เพราะฉะนั้นแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ต้อนรับคุณยุ้ยอารดาจรุนเอกค่ะ ประธานอำนวยการบริษัท Origin Property จำกัดมหาชน ให้เกียรติกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับโครงการนี้และความพิเศษที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้นะคะ ได้คำขอบคุณที่ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมงานค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสู่โครงการ Park Origin ทองหล่อนะคะ ดิฉันยุ้ยอารดาจรุนเอก ประธานอำนวยการของบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาบอกเล่าถึงความภูมิใจของพวกเราชาว Origin กับโครงการพาร์คทองหล่อแห่งนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ทุกๆท่านก็คงทราบว่าที่นี่ก็คือเป็น Arena 10 เจ้าของก็คือคุณตันภาสกรนาทีกับคุณอิงใช่ไหมคะ ก็ที่นี่ตอนที่เป็น Arena 10 ก็มีทั้งสนามฟุตบอล มีฟังกี้ มีเดโม มีร้านอาหารอร่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือมีร้านเมลมีร้านช็อกโกแลตของคุณอิง ซึ่งเป็นภรรยาคุณตัน ก็วาดภาพได้เลยค่ะว่าที่ดินที่นี่คุณตันและคุณอิงจะหวงแหนขนาดไหนนะคะ เรา ใช้ความพยายามพอสมควรที่เราจะได้ผืนที่ดินผืนนี้มาค่ะ เราก็บอกคุณตันไปว่าถ้าคุณตันขายที่ดินผืนนี้ให้เรานะ เราจะทำโครงการที่เป็น iconic ระดับประเทศ ให้กับคุณตัน แล้วคุณตันก็จะได้ภาคภูมิใจในฐานะเจ้าของเก่าด้วยนะคะ เราบอกคุณตันว่าเราจะทำ Park Origin ทองหล่อ มูลค่า 12,000 ล้านบาท แล้วก็เราจะเก็บต้นไม้ที่คุณตันหวงแหนไว้เนี่ยไว้ทุกต้นนะคะสำหรับต้นไม้ยืนต้น เราจะทำสวนที่สวยที่สุดในกรุงเทพมหานคร แล้วก็อยู่ใจกลางทองหล่อด้วย คุณตันก็เลยใจอ่อนค่ะ สุดท้ายคุณตันก็ขายที่ดินแปลงที่สวยที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดในทองหล่อให้กับ Origin ค่ะค่ะ หลังจากที่เราได้ที่ดินมาแล้วนะคะ ก็ยุ้ยขอเล่าให้ฟังนิดนึง เราก็คุยกันกับในทีมว่า เราได้ที่ดินผืนสวยมาแล้ว ต่อไปเราต้องเฟ้นหาดีไซเนอร์หรือว่าสถาปนิกที่ดีที่สุดมาออกแบบโครงการนี้ค่ะ เราได้ Tandem Architect ที่ออกแบบโครงการระดับประเทศหลาย ๆ โครงการเลยมาออกแบบสถาปัตยกรรมให้เราที่เราเห็นความสวยงามอยู่นะคะ ผลงานตัวอย่างของ Tandem ก็คือโรงแรมสยามเคมปินสกี้หรือว่าโรงแรมโรสวูดระดับ 5-6 ดาวค่ะ แล้วก็งานตกแต่งสวย ๆ ที่ทุกท่านเห็นนะคะ เราได้บริษัท DWP ค่ะ ที่เป็นบริษัท interior สัญชาติออสเตรเลียมาออกแบบให้เราค่ะ ตัวอย่างงานออกแบบเล็ก ๆ น้อย ๆ ของDWP ก็คือการ renovate โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลค่ะ สุดท้ายนี้อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยคือสวนหรือว่า landscape ขนาดใหญ่ของเราค่ะ เราได้รับเกียรติจากคุณป๊อกนะคะ เจ้าของบริษัท Trop Landscape ที่ได้รางวัลระดับสากลมากมายนะคะมาออกแบบให้เรา อีกท่านหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือคุณปอยแพทยาที่เป็นเจ้าของอะตอมดีไซน์นะคะ มาทำให้ตึกนี้สวยงามแล้วก็มีunique design มากขึ้นค่ะ สำหรับแนวคิดในการออกแบบโครงการนะคะ วันนี้มีโอกาสสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติเยอะขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ แนวคิดการออกแบบโครงการค่ะ ตามชื่อเลยค่ะ ชื่อของโครงการคือ Park Origin Park คำแปลก็คือสวนสาธารณะหรือสวนกลางเมืองค่ะ องค์ประกอบของ Park ในต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยนะคะ หลักๆก็จะมี 3 อย่างด้วยกัน อันที่ 1 ก็คือ sculpture อันที่ 2 ก็คือ lake อันที่ 3 ก็คือ tree เราก็เลยนำ3ชื่อนี้มา เป็น element ในแต่ละตึกนะคะ ซึ่งตึกแรกของเราตึก A ค่ะ เราให้ชื่อว่า The Sculpture Tower ค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของ The Sculpture Tower ก็คือเป็น Hotel and Business ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกในตึกนั้นก็จะมีทั้ง Business Lounge มีทั้ง Golf Simulator มี Cigar Room แล้วก็มี Private Dining เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับนัก ธุรกิจที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็มาพักย่านทองหล่อนะคะ หรือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น expat ญี่ปุ่นค่ะ ส่วนตึกที่ 2 ที่เรายืนอยู่ที่นี่ค่ะ ที่ทุกท่านอยู่ที่นี่ เราเรียกอาคารนี้ว่าอาคาร Lake Tower ค่ะ อาคาร Lake Tower เนี่ยคอนเซปต์ของเขาจะเป็น Social and Entertainment นะคะ ที่ด้านนู้นจะมีpool bar ใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านในจะมี Lake Lounge ก็คือเป็นอาคาร Resident Tower ที่สูงที่สุดในสุขุมวิท ถ้าทุกท่านลองมองเราอยู่สูงเรา เราจะเห็นหัวตึกอื่นๆ ใช่ไหมคะ เราสูงกว่าใครทั้งหมดเลยค่ะ ก็ตามที่คอนเซปต์ของเขาเป็น Health and Wellness นะคะ จะมีสระว่ายน้ำซึ่งยาวถึง 25 เมตรนะคะ เป็น Half Olympic Size แล้วก็ความพิเศษก็คือเป็นสระว่ายน้ำระบบแร่ค่ะ แล้วก็ด้านชั้นเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะมีออนเซ็นแยกผู้หญิงผู้ชายค่ะ ออนเซ็นขนาดใหญ่มากเลย ถ้าใครได้ไปทดลองใช้บริการก็นับว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าเป็นออนเซ็นที่วิวที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ เรานั่งแช่ออนเซ็นอยู่ที่ชั้น 47 นะคะ ส่วนชั้นบนนะคะ ชั้น 48 ก็จะเป็นฟิตเนสทั้งฟลอร์เลย แล้วก็มีเวทีมวยด้วยนะคะ อันนี้คือความตั้งใจที่ชาวออริจิ้นตั้งใจบรรจงสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าพักอาศัยนะคะ นอกจากนี้สมมุติว่าเราซื้อตึก B เราสามารถใช้ Facility ทั้งหมดทั้ง 3 โครงการได้เลยนะคะ ซึ่งรวมกันประมาณ 50 กว่ารายการค่ะ โดยเดินผ่าน Sky Bridge ที่เป็นทางเชื่อมระหว่างอาคารค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษที่อยากจะบอกให้ทุกท่านทราบนะคะโครงการนี้เราได้ Joint Venture กับ Nomura Real Estate Development ซึ่งเป็น Top 3 ของอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นค่ะ ซึ่ง Nomura เห็นถึงศักยภาพของทำเลที่ตั้งที่นี่ แล้วก็เห็นถึงศักยภาพของโครงการ Park Origin ทองหล่อ ก็เลยร่วมลงทุน Joint Venture กับเรา แถมยังช่วยคิดช่วยออกแบบทั้งฟังก์ชันส่วนกลาง แล้วก็ฟังก์ชันในห้องด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ก็หวังว่าค่ำคืนนี้นะคะ ทุกๆท่านก็จะได้เพลิดเพลิน แล้วก็สนุกสนานไปกับมินิคอนเสิร์ตของน้องบิวกิน น้องพีพี แล้วก็คุณมาชาค่ะ แล้วก็ดื่มด่ำกับความเป็น iconic ของทองหล่อกับ Park Origin ทองหล่อค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะก็คิดว่าเหมาะสมแล้วที่ดิฉันนะคะ ขออนุญาตเปิด Grand Opening โครงการ Park Origin ทองหล่ออย่างเป็นทางการณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะก่อนอื่นเลยขออนุญาตพูดถึงงานเปิดตัวคอนโดวันนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ วันนี้เป็นงานเปิดตัว Grand Opening Park Origin ทองหล่อนะคะ อยู่ที่ทองหล่อ 10 ค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นน้องบิวกี้แล้วก็น้องพีพีแล้วก็คุณมาชาค่ะ มาระลึกความหลังฟังกี้ที่เป็นผับ เพราะว่าเมื่อก่อนที่นี่เป็น Arena 10 ค่ะค่ะ
พูดถึงความ special ของที่นี่หน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ก็โครงการ Park Origin ทองหล่อนะคะนับถือได้ว่าเป็นโครงการที่อยู่ใน location ที่ดีมาก สวยที่สุด แล้วก็ที่ดินแปลงใหญ่ที่สุดในทองหล่อค่ะ ที่สำคัญที่สุดจริงๆก็คืออาคารของเราอะค่ะ สูง 241 เมตร เป็น residential หรือว่าที่อยู่อาศัยคอนโดมิเนียมที่สูงที่สุดในถนนสุขุมวิท ถ้าเทียบในกรุงเทพมหานครก็ถือเป็น top 5 เลยค่ะ
ในเรื่องของการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของการออกแบบนะคะ ก็เราได้เชิญสถาปนิกหรือว่าดีไซเนอร์ เจ้า ใหญ่มากเลยนะคะ ก็คือTandem Architect ที่มีผลงานออกแบบโรงแรม 5 ดาว หรือว่า Residential ระดับประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็มี DWP ที่เป็น Interior Designer ที่ออกแบบโรงแรม Oriental นะคะ แล้วก็มี Trop Landscape ที่ออกแบบสวนให้เราค่ะ นอกจากนี้ที่อยากจะบอกก็คือว่าทาง Origin นะคะได้เก็บต้นไม้ใหญ่ แล้วก็อายุมากที่สุดก็คือต้นจามจุรีที่อยู่ด้านหน้าโครงการอายุมากกว่า 70 ปีเลยค่ะ
ในส่วนของราคาเปิดตัวที่เราตั้งไว้อะค่ะราคาเปิดตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงคะ
ตอนนี้ราคาของเรานะครับก็จะ residential ก็อยู่ที่ 10.09 ล้านนะครับเป็นราคาที่ก็ถือว่าหายากในทองหล่อนะครับ เพราะทองหล่อเนี่ยเป็นบอกว่าเป็น location ที่ต้องมี แล้วก็ราคาเดี๋ยวนี้เนี่ยสูงกว่านี้เยอะครับ อันนี้เป็นราคาพิเศษในช่วงนี้จริงๆครับผม
ความพิเศษของแต่ละ type หรือแต่ละแบบว่าในส่วนของพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะมันจะแตกต่างกันออกไปยังไงบ้างอะคะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเน้นดีไซน์ของสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อยู่ใน location ที่ถูกต้อง location ที่หายากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดีไซน์เนี่ยสำหรับคนรุ่นใหม่จริงๆนะครับต้องขอเชิญชวนนะครับอยากให้เห็นห้องจริงนะครับ1 one bed เป็น one bed นะครับมีอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็เรามีระบบเทคโนโลยีที่เราเอาเข้ามาใหม่ๆเยอะตั้งแต่ส่วนกลางจนไปถึงในห้องนะครับ Smart Mirror เทคโนโลยีในส่วนกลางเนี่ยเรามีหลายอย่างตั้งแต่ ห้องเย็นเป็นห้องไอซ์นะฮะแล้วก็มี golf simulator มีโซเชียลนะครับมีหลายอย่างนะครับสำหรับต้องบอกว่าฟังก์ชันครบมากๆ 50 กว่า item นะครับซึ่งหาใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้นะครับขนาดโครงการระดับ100 ล้านเนี่ยก็หาฟังก์ชันแบบนี้ที่เราให้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับพิเศษจริงๆสำหรับโครงการนี้นะครับอยู่
ที่นี่มีสระว่ายน้ำทั้งหมด 3 สระนะคะ แล้วก็มีออนเซ็นที่สูงที่สุดในประเทศไทยก็คืออยู่ที่ชั้น 47 ค่ะ มีเวทีมวยมี private dining มีห้องอาหาร all day dining แล้วนอกจากนี้เราก็ให้ความสำคัญด้านสุขภาพด้วย จะมี Origin Health Club อยู่ที่นี่ด้วยค่ะ ซึ่งเราร่วมมือกับทางโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
ทราบมาว่าตั้งแต่เราเริ่มเปิดตัวมาว่าเราจะเริ่มมีทำโครงการก็ได้รับกระแสตอบรับจากผู้ที่สนใจเยอะมากณปัจจุบันนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ยังดีค่อนข้างมากนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยด้วยอาคารที่ตระหง่านขึ้นมาจากสมัยก่อนเราขายเป็นดินเนี่ยมองไม่เห็นตอนนี้อาคารของเราเนี่ยตระหง่านมากนะครับออกมาจากทุกทิศในทองหล่อไม่ว่าเอกมัยย่านนี้นะครับทางหลวงทางด่วนเห็นหมดเลยครับเราต้องถือว่าเราเป็น iconic จริงๆนะครับว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในย่านนี้เลยนะครับ241 เมตรซึ่งต้องบอกว่าราคาแบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้คุ้มค่ามากๆครับสำหรับการที่อยู่แล้วโดดเด่นแล้วก็อยู่ในทำเลที่ต้องบอกว่าทำเลที่ต้องมีอนาคตหายากแล้วครับทองหล่อครับ
ได้เป็นวิว panoramic ของกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่ต้องไปหา rooftop bar ที่ไหนอยู่ที่บ้านแล้วก็เหมือนอยู่บน rooftop bar เลยค่ะ แล้วก็ ตั้งแต่ชั้น 30 ขึ้นไปเราก็จะเห็นวิวแม่น้ำทุกห้องด้วยค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากสำหรับผู้ที่สนใจสักนิดนึงค่ะสามารถไปติดตามในเรื่องของว่าโปรโมชั่นหรือกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับท่านผู้ที่สนใจนะครับเรามี 2 แบบนะครับก็คือแบบแรกก็คือสนใจที่จะเป็นที่พักอาศัยของตัวเองนะครับเรามีอาคารที่สูงที่สุดนะครับในย่านนี้ต้อนรับท่านอยู่นะครับมีตั้งแต่10 ล้านนะครับหรือเพนท์เฮาส์เนี่ยระดับ 30-40 ล้านเราก็ยังพอเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะเป็นลักษณะของ investment เพื่อผู้เช่าชาวญี่ปุ่น อันนี้เป็นโปรแกรมที่ดีมากนะครับเรามีตึก A นะครับที่เราบริการเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับถ้าสนใจเนี่ยอยากให้เข้ามารับฟังนะครับเขาเรียกนะฮะ Hampton Investment Property Program นะครับที่เรามีพิเศษในตึก A นะครับราคาจับต้องได้แล้วก็สร้างผลประโยชน์ระยะยาวให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ Investment ครับผม
จริงๆต้องบอกนะว่าโครงการนี้เป็นที่ฮอตมากสำหรับชาวญี่ปุ่นนะคะ เราเพิ่งตกแต่งห้องอาคาร A เสร็จ 50 ห้องค่ะ ปรากฏว่าเราเปิดจองแค่ 2-3 สัปดาห์ มีผู้บริหารชาวญี่ปุ่นมาจองเต็มแล้ว เพื่อเป็นที่พักอาศัยค่ะ เพราะฉะนั้นมาลงทุนที่นี่ก็ได้ ผู้เช่าที่เป็นญี่ปุ่นก็ถือว่าดีมากๆค่ะ
ครับเสน่ห์ก็คือถ้าผู้เช่าชาวญี่ปุ่นต้องทองหล่อแล้วก็โครงการ
ค่ะ
Park Origin ทองหล่อครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอ insert แป๊บนึงนะคะ insert ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ
ขอมองกล้องนี้ทีนึงนะคะภาพนิ่งค่ะหนึ่งสองสาม ขออนุญาตภาพที่กล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะท่านค่ะหนึ่งสองสามค่ะไปรูปนะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับอีกรูปนะหนึ่งสองสามครับ
กล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามค่ะ ขออนุญาตกล้องนี้กล้องนะคะ ขออนุญาตกล้องนี้กล้องนึงนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน